ที่นี่น่าจะเดินยาวเลยพี่น่าจะเดินยาวเลยนะ ไปที่โรงบ้านบึงอะตรงนั้นตรงที่ว่าหลวงตาจะพักกันแล้ว
จากนี้ไปไกลไหมครับ
เดี๋ยวพักที่บ้านที่สำนักสงฆ์หรือว่าที่โรงเรียนเนี่ย
โรงเรียนบ้านบึง
โอเคพี่
ไกลไหม
ไม่ไกลประมาณอีกประมาณ2 กิโล 2 กิโลได้2
อ๋อ
กิโล ก็เลยลุดโค้งนี่ไปก็ถึงเลย โค้ง
อีซูซุนี่นะ
ใช่อีซูซุแล้วก็ปั๊มแล้วก็ถึงเลย ปั๊มมาทองก็ถึงเลย
นั่งตัวตรงๆยกถวายเลยครับ
ถวายแล้วตั้งไว้เลยนะครับถวายแล้วตั้งไว้เลยนะครับ ถวายแล้วตั้งไว้เลยนะครับ
สวัสดีนะครับสวัสดี FC แฟนเพจแฟนข่าวทั่วไทยนิวทุกท่านนะครับ วันนี้ เราอยู่กันที่ในเขตจังหวัดประจวบนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะฮะ
ถวายแล้วตั้งไว้เลยนะครับถวายยกตั้งไว้เลยนะครับ
วันนี้หลวงตาจะแวะจำวัดนะครับพักจำวัดที่ โรงเรียนบ้านบึงนะครับโรงเรียนบ้านบึง อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ครับ ระยะทางโดยประมาณเหลือประมาณ2 กิโลนะฮะ2 กิโล เราจะถึงโรงเรียนบ้านบึงนะครับ บรรยากาศ พี่น้องคณะศรัทธานะครับเต็มนะครับเต็ม ข้างทางนะฮะมีทั้งออกมาจากบ้าน แล้วก็มีที่ผู้ที่สัญจรผ่านไปมาแวะขอกราบขอพรนะฮะกราบขอพรถวายน้ำถวายขนม นมนะครับ อาหารแห้งให้กับหลวงตา เพื่อนำไปแจกจ่ายต่อนะฮะไปบริจาคทานต่อ วันนี้น้ำนะครับน้ำไปมอบให้กับโรงพยาบาลกุยบุรีนะฮะโรงพยาบาลกุยบุรี1คันรถ6ล้อนะครับ แล้วก็นำไปมอบให้กับโรงพยาบาล300ยอด โรงพยาบาล300ยอด โรงพยาบาล300ยอดอีก1คันรถนะครับ1คันรถ6ล้อ แต่บางส่วนนำไปเก็บไว้ที่ หน่วยกู้ภัยนะครับหน่วยกู้ภัยสว่างประจวบคีรีขันธ์นะครับ และมีอีก1ลำรถ6ล้อนะครับวันนี้นะครับ นำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในเขตจังหวัดชุมพรครับ โดยรถพระมิ่งมงคลนะครับรถพระมิ่งมงคลภูเก็ตนะฮะโดยป๋าสุพรนะครับป๋าสุพร เป็นผู้นำรถบรรทุก6ล้อนะครับมาร่วม ในการบริจาคน้ำนะครับ
ตรงนี้อยู่ตื่นหนองกบครับ
เก็บตังค์ไหมครับเก็บตังค์
ไม่รับตังค์ครับตังค์ไม่รับตังค์ครับเก็บตังค์ไว้ครับ
ยกน้ำครับยกน้ำสาธุครับ
แค่เราถวายน้ำเราก็ได้บุญแล้วครับ ตอนนี้นะครับ ที่28 กิโลนะครับ
ยกครับยกน้ำขึ้นมาครับยกน้ำขึ้นมา
ของตากล้องตากล้องตากล้องของตากล้องครับตากล้อง
ครับใครพี่
ของตากล้อง
เก็บเลยเก็บเลย
ของตากล้องของตากล้อง ตากล้องครับ ตากล้อง
ยกครับยกน้ำขึ้น
ยกเลยครับยกเลยยกถวายเลยครับ
พักกันที่โรงเรียนนะฮะโรงเรียนบ้านปึกนะครับคืนนี้นะครับ ยกน้ำครับ
ยกน้ำครับยกน้ำแล้วตั้งไว้เลยครับ
น้ำนะครับ สาธุครับผม สาธุครับ
ระวัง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 ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เกือบแล้วเกือบแล้ว ลากล้อเลยเมื่อกี้อ่ะ
ครับปู่ครับ ไม่มีครับ
วางไว้เลยนะครับวางไว้เลยยกถวายวางไว้เลยนะครับ
การจราจรค่อนข้างจะหนาแน่นนะฮะ ประจวบมุ่งหน้ากุยบุรีนะ
ยกถวายก็วางไว้เลยนะครับ วางไว้เลยครับวางไว้เลยครับวางไว้เลยครับวางครับวางไว้เลยครับวางไว้เลยครับ วางไว้เลยนะครับ
ไปแล้วเนาะครับผมสาธุครับผม คนไหนที่มารอกราบหลวงตานะครับคนไหนที่ไม่โดนเคาะหัวนะครับพี่น้องก็จะบอกนะครับว่า ยังไม่ได้โดนเคาะเลย
ยกน้ำครับยกน้ำ
วางไว้เลยนะครับวางไว้เลยนะครับ
เอาหมวกออกครับหมวกออกเอาหมวกออกครับ
ถอดหมวกครับถอดหมวกด้วยครับถอดหมวกด้วยครับ ยกน้ำนะครับยกน้ำเลยนะครับ
ยกน้ำรอถวายเลยครับยกนะครับยกครับยก
วางไว้เลยนะครับวางไว้เลยนะครับจะเป็นคนตามเก็บนะครับ ยกน้ำนะครับยกน้ำนะครับ วางไว้เลยนะครับยกแล้ววางไว้เลยครับ
พี่เอาตังไว้ก่อนนะ
สาธุครับสาธุครับ
เก็บปัจจัยครับเก็บปัจจัย
ตรงนี้เอา
ตังออกครับตังออก
ไว้ก่อน เอาใส่กระเป๋าตังค์
ตังออกตังออกจากมือเลยครับตังออกเลย
ไปก่อน
เก็บไว้เลยครับปัจจัยเก็บไว้เลยครับหลวงตาไม่รับปัจจัยครับ
ที่พนม ครับผมนี่ครับ รับ
หลวงตาไม่รับปัจจัยนะครับ
ครับผม
หลวงตาไม่รับปัจจัยนะครับ
มาให้สาธุครับ
วางไว้เลยครับวางไว้เลยครับ
ตาครับ ผมมาแล้วครับหลวงตา
มาจากภูเก็ตนะครับปู่
มาจากภูเก็ตครับหลวงตานี่นะ ผมจะไปที่จังหวัด พระธาตุพนมฮะ ก็เลยเขาเอามาให้หลวงตาฝากให้หลวงตาฮะ
เอามาถวาย
เอามาถวายฮะนี่ฮะ
ให้ปู่ครับ
ผมขอถ่ายรูปกับหลวงตาฮะนี่ฮะ
ถวายให้ปู่
พี่กบครับพี่กบ จะไปที่วัดพระธาตุพนมฮะเพื่อไป นี่ฮะสักการะติดแผ่นทอง ที่จังหวัดพระธาตุพนมฮะ พี่กบฮะ พี่กบฝากให้หลวงตาคนชื่อนะ
ไปเลยครับไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วไปได้
ใช่ใช่ครับ เราผมก็เลยมาถวายให้หลวงตาฮะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
เขาฝากมาถวายให้ปู่
ให้ปู่ฮะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ผมก็จะไปที่พระธาตุพนมเหมือนกันครับ กำลังจะไป พระเทพวรมุนีวัดพระธาตุพนม เนี่ยกำลังจะเดินทางไปพอดี
ก็แวะนมัสการครับ
ไปแล้วก็มา หลวงตาพอดีเลยมาถวาย ฝากคืนนะท่าน ครับผม ครับ เอาฝากคุณใช่ไหมครับ เอา อันนี้เอามาถวายหลวงตาครับ
เอาไม้ถวายหลวงตาครับ
ถวายปู่ครับ
มาหลวงตา
ขอบคุณหลวงตานะครับวันนี้มาจากภูเก็ตเลยครับหลวงตา สวัสดีนะครับแฟนเพจทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้กับผมยอดโตก็มารายงานสดนะ
ครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่ครับ
ได้ครับ
ประจวบคีรีขันธ์ครับประจวบคีรีขันธ์ครับผม
ประจวบคีรีขันธ์นะคะ
นะสวัสดีครับด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับแล้วก็วันนี้ผมก็
ครับ
จะไปที่จังหวัดนครปฐม
นครพนม
นครปฐมนะฮะวันนี้ก็จะไปร่วม ติดแผ่นทองนะฮะถวายเป็นเรียกว่าแผ่นทองคำ
อ๋อครับ
นะคะที่วัดท่าพนมนะคะสวัสดีแฟนเพจด้วยที่เข้ามาชมการไลฟ์สดของผมนะครับนะผมยอดธงวันนี้มาไลฟ์สดนะครับทักทายทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแฟนเพจนะครับ ได้ ตาบุญชื่นนะครับผมก็ วันนี้ก็ผมก็จะ ไปนะฮะที่จังหวัดพระธาตุพนมนะเพื่อจะไปปิดทองคำนะฮะ ที่วัดจังหวัดพระธาตุพนมนะฮะก็เลยมาเจอหลวงตาบุญชื่นแล้วก็มา ร่วมไลฟ์สดให้กับแฟนเพจได้รับทราบนะครับวันนี้
จับน้ำนะครับจับน้ำด้วยนะครับไม่จับนะครับไม่จับหลวงตานะครับ
ก็ค่ำคืนนี้นะครับผมขอบอกกล่าวสักนิดนึงนะถ้าท่านใครจะไป ร่วมสวดมนต์ขอให้เตรียมนะฮะ เสื่อหรือว่าผ้าปูรองพื้นมาด้วยนะครับหลวงตาจะจำวัดที่
โรงเรียนบ้านบึงครับ
โรงเรียนบ้านบึงนะฮะ หลวงตาจะจำวัดอยู่ที่โรงเรียนบ้านบึงนะฮะก็สามารถเอาเสื่อไปได้นะเสื่อมาปูได้
ถวายระวังไว้เลยนะครับถวายระวังไว้เลยนะครับ
ยกครับยกน้ำครับยกน้ำ ยกครับ
ยกถวายระวังไว้เลยนะครับยกถวายระวังไว้เลยนะครับ ยกถวายระวังไว้เลยนะครับ ยกถวายระวังไว้เลยนะครับ ถวายระวังไว้เลยนะครับ ยกน้ำครับยกน้ำครับยกน้ำครับ
ยกครับยกยก
ยกนะครับยกถวายระวังไว้เลยนะครับ ยกนะครับยกน้ำลึก
ยกครับยกรอถวายเลยครับยกรอเลยยกรอเลยยกรอ
ถวายระวังไว้เลยนะครับยกถวายระวังไว้เลยนะครับ ถวายระวังไว้เลยนะครับเดี๋ยวเป็นกระตำเก็บนะครับ ยกถวายระวังไว้เลยนะครับ ยกถวายระวังไว้เลยนะครับยกถวายระวังไว้เลยนะครับ
กันนะเพราะว่าการ ที่ 8นะครับ จังหวัดนครพนมนะก็ขอเชิญชวนนะ
ถวายระวังเลยนะครับ
ยกครับยกยก
ขอบคุณนะฮะทั่วไทยนิวด้วยนะฮะ
ครับผม
ที่ได้มาเสนอข่าวสารตั้งแต่หลวงตาบุญชื่นนะเดินจากภูเก็ตมุ่งสู่จังหวัดนครพนมนะฮะวันนี้ก็
ถวายระวังเลยนะครับ ถวายระวังเลยนะครับเดี๋ยวผมไปตามคลิปนะครับ
มาไลฟ์สดเลย เห็นชัดหรือเปล่าภาพชัดหรือเปล่าทักทายนะครับ
ยกครับยกยกนะครับยก
ก็ครับวันนี้นะคะจะได้ดูไลฟ์สด บ้านนะครับ